คนหน่อยเอาไปกินก่อนเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะ ซื้อลูกชิ้นมากินอยู่เที่ยงหน้าบ้านเนี่ย โอ้น้องเนยกำลังจัดแต่ง
กินกิน
คนน้อยก็เบิดไปสองไม้แล้วป้าลุงเอ้ย เบิดไปสองไม้แล้วโหพอแล้วลูกพอแล้ว
ดูอยู่
ไปเอ้ยกินน้ำแน่ มันกัดไปเรื่อยๆมาห้ามโอมาห้ามบ่กินบ่ตัวนี้บ่ เออมาห้ามสิกินตัวนะ ห้ามกินตัวไหน กินตัวนั้นบ่
มันแสบอยู่ตัวนั้นแหละ เออก็เป็นนั่นแหละ
คือหาแต่บ่ซื้อผักกู
กระโตกมาบัดนี้ เออเนยแล้วบัดนี้สิได้ลง เนยลงบัดนี้
กู
เออแม่ไปเอาอันนั้นก่อน
ตัวก็นะ
เออเอากระโตกก่อนเดี๋ยวแม่เอามาให้เบิ่งน้องเบิ่งน้องอยู่กับน้องแล้วมันสิเทียได้หั่นละซะ
พูดเฮ็ดก่อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ตำเห็ดก่อ นี่ ตำปูนเห็ดก่อแซ่บได้ไข่ไข่ก็เห็ดไข่นี่ ซื้อมาแต่งานบุญบังไฟอะไรพี่น้องเอ้ยได้ปิ้ง เครื่องในไก่ปิ้งไก่ ไก่หวานเนาะ แล้วก็มีหนึ่งเห็ดน้ำหนึ่งเห็ดเอาไว้กินมื้ออื่นยังบ่ทันได้สุกทางกันหนึ่ง หนึ่งใส่ วัด
ได้บ่เฮ็ด กินอันเดียวให้มันหมดก่อน
ถูครอบครัวกิน
กินตัวนี้ให้มันหมดก่อนนะ
ใส่จานแล้วปลาลุงเลย แซ่บบ่
แซ่บนะเฮ็ดก่อสุดยอดแล้ว
ห้าบะเขือมากินกับก่อนซะ มาคันปิ้งหมูเบิดก็ใส่อันนั้นเด้อกินข้าวแรกน้ำกันเด้อปลาลุงเด้อว่าสุขุสุคน
นะให้มันย่อย ให้มันย่อย
เร็วๆแล่นรถ
แล่นรถ
ได้บ่เฮ็ด
โอ้ได้เฮ็ด อะไรสองสามดอก
ว่า บ่ได้
เฮ็ดนั่นแหละ
หนึ่งเฮ็ดมัน
ก็ใหญ่ไปนี่ก็เด้อนะจ๊ะ
ยัง
ที่จะอยู่เด้อ
อ่ะนี่แม่
เออไปรถพ่อใหญ่อ้อย น้ำน้ำเลยติ เออ
เอาขึ้นรถ
เอาขึ้นรถแม่เอาขึ้นรถ
เดี๋ยว
เบิดเกิดให้เพิ่นแน่
ตัวเปิดเกลือภายในซื้อ
มันก็
เจ้านายใหญ่
เลยกับผมยังเปียกอยู่พึกซึก
โอ้เขาเย็น ยกขาไว้ที่เขาเย็น
พอลงดีเพิ่นกินมาแล้วเพิ่นบ่อยาก
เด้อพี่น้อง
มากินมื้อนี้อาหารเฮาก็มี ปิ้งลูกชิ้นนั่นแหละเนาะคือพี่น้องเห็นนี่
เขาก็ร้อน
ข้าวก็ฮ้อน กินข้าวแรงแกงร้อน
ไปกิน
นำกัน
สวัสดีพี่น้องกินข้าว
กินกิน
ไปไปถ่ายก่อน
ต้องฟัง
ที่หลายอ่ะ
เอาไว้ป่าลุง เอาไปบ้านเลย
สบายแล้วบ่
เออทำจริง
ให้เก็บมะเขือพวงไปกินกับมะเขือพวง กินแล้วลูกกินแล้วมาหากิน
ไปป่าลุงละ เอาไปป่าลุง
มากินเอง
พี่ทำพี่ พูด ไปป่าลุง ถูไหมถูไหม ฟัง
อืม <laughs> จับต่ออีก
กูจะความอยู่แล้ว
น้อยก็จับความเด้อไปลุง
กูจะความมาหาน่ะ
ที่กิน จะน่ายเพิ่น
เอาแรงมันหน่อย
หนักเลยก็
เวทเด้อลูกเด้อ เวทเด้อเด้อเวทเด้อเด้อ
หอมหอมแก้มพวน
เนี่ยหอมแก้มบ่
กันนั่งลงก็เก่า
อืม
เฮ้ยเห็นเอื้อหอมแก้ม
หอมแก้มยันเอ้ยให้
หอมแก้มไผน่ะ
มันเกิดซา
เออ
เอาเลยเอาเลย
อืม
ก็เลย
ให้แล้วจ้ะ
น้ำแก้มเหมือนน้ำ
เออบ่ให้เราโอเค
เออบุ๋มละ
อืม
โอ้ยเฒ่าเอ้ย โอ
นี่ไป้เรื่องนึ่งหัวกันมา
ตั้งขนาดเด้
โอ้ยเต็มเลย ผักไปแค่
หักอยู่บ่หำเป็นพละวงด้วยหำ
เอาไว้ตุ๊บพวกลูกรังนั่นนี่แหละ
เดี๋ยวไปนะแม่เด้อ
อืม
อย่าต้มพออย่าต้มพอลูก
เป็นยัง
บ่ให้ต้มพอนะแม่ ทำไมต้มได้อยู่
ลูกดุมพอบ่ได้เจ้
ไม่ได้ โอ้หวานนะตัวเหลืองๆนะบ่ไหว หวาน
ไก่หวาน
หวานเกิน ตัวนี้สิบ่หวานตัวนี้
แข่งกันอยู่บ่
ทุกเขา นี่ช่วงแม่มากินเลย ทำไมดื้อกินข้าวนะ
อะไรอยู่ สบายดี
คือมักไตไก่เข้มใช่วะไม่ค่ะ
บ่นัวเนาะ
เข้ม
โทรไปโทรโลนัวซะแน่กูนี่แน่
เหนียวเรา
มันสินัวเนาะ ปิ้งไก่เขาคือนัว
ปิ้งเผาขาย รวดเลยครับแบบลวก
ถ้าเป็นเค็ม
เค็มอยู่
เค็ม
อันตัวนี้ตัวแดงน่ะหวานเนาะ อ้าวสมบ่เกลือพ่วงเพิ่นสิมา
โอ้ยไปทิมาแม่ กำลังว่าสิได้เนาะ
อืม
เอาไปเก็บเรื่องมานั่นนั่นนั่นสลับเท่าเด้
น้องชายนะพวก
เข้าชื่อมามองหันผัด นับบ่เบิด
กินที่นี่คือ
มันหึง
น่ามันสบายฉันเนาะ
ตรงนั้นหน้ากับที่นี่เนาะ
อ่าจะถึงขวดไม่ใส่ละ
เพิ่นกินบ่อย่างเงี้ย นะข้ามข้ามข้าม
กับโกะ คำคำดื้อนะ
มี มีมาลำอยู่
มันสิกัดได้
บ่มีเนาะ
บ่มีนะดูดนตรี หน่วยงานตัวมุน
อืมคำหอมหมด
เออ
ถ้าไปปีหน้าไปไกล เขาจะเอามาอีกมา สีมือสีขึ้นเขาให้จัด
ไม่ใช่
น้องเก่าไหม
ใกล้ๆเฮาแล้ว
สีมือสีขึ้น
บ่ได้ไหมอ่ะ
สองมือสิ
สามมื้อสิ มือแรกมาลำเรื่อง
คือบ้านนั้น
อยู่บางไผ่กับช่องมือค่ะ
อืม มันบ่พอมันบ่แลกมือเดียวเนาะ มันบ่มันถูกเขาบ่แลกมือเดียวเนาะว่ามันตกกลางคืน อยู่ช่องมือโลดจัง มือมันเมื่ออยู่
ไปเบิ่งมัน
คนขายมีอยู่
ไป
บ้านใหญ่อยู่บ้าน
คนบ้านนะเขาออกให้ออกหน้าเขาอยู่ทางหน้าเขา
อันนี้ได้
เป็นหยัง
มองเห็นบุญนี่ได้ อ่ะ
วัดสังมา วัดป่า
อืม
คนทอง
น้องกวางทอง นักศึกษาใน3 ปีหนึ่งนะบัด ทำทันแล้วยังสับ
อ่ะ
มันก็เช้าสั่งเขา
ทำด้วยกัน
อุ้ย
ไม่ใช่เลย
โอ้ยหยัดกับโพดไร
มันสิเบิดหรอ มึงมากินนะ กูลูกชิ้นไทยนะแม่
ทำได้
กำลังจะนะ
อืมเขาเปิดเงินเลยอ่ะ
นะฮะ เบิดเลย
ทำก็จะหอมคนใด
คุณหลักว่าทีมันเวลา
อืม
บ่หอมมันเลย
เพื่อนก็ไปเห็น ไม่อิ่มมันเอาใหม่เหรอ
ไม่แข็ง ก็กรอบนะ แบบตั้งทำน้ำพริกกับพี่แบบ
เป็นเจียว
กะปิกับน้ำพริกกะปิตัวประแพนฝากมาให้นำ แซ่บไปเถอะนะหักเบิดอ่ะ ก็มันนั้น อันนั้นใช่ใจแบบ ซื้อมาอีกคำมีขายให้เราค่ะ
มีรอบกับปีเฮ็ดเอง ปีก็จะ
ขอบใจ
ขายเอง
สี่เขาปาก
การเรือใบอยากเข้ม
ใส่นี่ผู้ว่าเข้มมือนัวจังนี้
อืม
หวาน
ตัวนั้นดิลูก
ก็อัวบ่ได้ซิม
ข้างล่างแม่
ต้องเปิดมาทำดูอวดอะ
ตัวเราแบบ ตัวลุงตาว่าแซ่บลูกแบบนั้น เอาผมมาตั้งอันดูสิ
เอาดนตรี
น้ำมันตี
ทำสีค่ายเอาเรื่อง
ไป
ไม่ค่ะเด้ตัวเราว่า
ค่ายของเจ้าค่ายเรื่องเลย
อืม ก็อยู่ผู้ป้าสิค่ะ แหนม
อืม
กินทำเลยนะ
แหนมเลย
ใช่ไหม อะ กินกับเขา
ใส่กรอกอีสาน
นี่
บ่ละ
แซ่บเยอะ
สินเจ้าดังสิ ขายดีบ่ลูกสินเนี่ย
ใช่ดิ
เบิดแล้ว
ถ้าแหนมแบบใส่เสร็จเยอะ
กินอันนี้ นี่เจนนะที่มันยำหมักเป็นกระเพาะหำพวก อันนี้ป่ะ
พี่จะเพิ่มนะ ตั้งก็กระป๋องคือบุญเสร็จนะ เริ่มหน้ามากก่อนใกล้จะมีป่าแน่น้อง ก็ได้กิน ใกล้จะบ่ปล่อย
แซ่บยังอ่ะกบกบ มันอย่างมันกิน
กินกับความใหญ่ขึ้น
น้ำ
ใช่
พี่หนาใช่ไหม
ต้องครึ่งเลยเด้ทำปีกับมือแล้วบ่
อันนี้นะ
ปลาเน้นปลามันตะเพียนเด้
ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาปลาในคำคือบ่เห็นว่ะ
ไข่ บุไข่บุไข่บุไข่
ในคำบ่เห็นนั่งแงเกลือกัน
กิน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 
พันไปเรื่อยๆมันกิน
เอ้ยเดี๋ยวมาแคะเนี่ย
ปลามันตัวบ่อนคือว่าปลาแดงๆมันตัวบ่อนหากินปลาเนาะ
อันนี้ฮะนี่
นี่ค่ะลูกปลาคอ จะให้ลูกปลาคอ
เฮ้ยมันจะย่านคน
ปลาคอมันจะมากินน้ำเออปลาคอน้องห้างร้าย
ปลายังไม่พอนะตัวแดงๆมันสูง
ขอไม่กิน
จับเอาจับเอาเรากำลังกินอยู่
กินปวกอยู่
เรากินเด้อ
อืม
อื่นเลย
ขอหน่อย
กินไหมเนย
ยัง
เพิ่นเฮ็ดน้ำลูกจิ้ม
หอนเนาะ
แม่มันแซ่บ
มันเป็นได้เหลืองเหลือง
โอ้โอ้โอ้จ้ามันหอยกินแต่น้ำ ไป ไอ้ทนนั่น
อาบุญคนในวัดนะบ่บุญนะคะ
ห่างออกไป
เอาไปใส่ลูก
ทางไปจากวัดอยู่ หลังเห็นเสีย
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ยัง
ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนที่มาเบิ่งมาชม
กิน